นะครับตอนต่อนะครับผลกระทบต่อโลกนะครับเรื่องรังสีขอย้อนนิดนึงครับรังสีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้นะครับกระทั่งชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวเขายังบ่นว่า ขนาดท้องฟ้ามีเมฆออกไปโดนแสงยังแสบผิวท่านแสบผิวไหมครับ รังสี ยู วี ครับมากมายมหาศาลเข้ามาจำนวนเพิ่มเหนือมหาศาลทุกครั้งที่แสงผ่านโลกมาเนี่ย ยู วี นะครับสิบเอ็ดขึ้นสิบหกขึ้นมีเยอะ ทำลายเซลล์ได้ง่ายๆนอกจากนี้ครับรังสี X รังสีแกมมาครับความถี่ต่ำตามองไม่เห็นครับ เอ็กซเรย์ใช่ไหมครับใช้ ฉายรังสีเข้าร่างกายใช่ไหมครับอันตรายอันตรายครับ รังสี X แกมมานี่นะครับ ยู วี เนี่ยเข้ามาทำลาย ดี เอ็น เอ ทำลายโครโมโซมยีนในร่างกายเราทำให้เกิดการกลายพันธุ์เราพบว่านะครับมีสัตว์พันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมากมาย พืชพันธุ์ใหม่ มนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงนะครับลองนึกย้อนหลังไปสองปีสามปีห้าปีสิบปีว่าวิชาการนะครับจำนวนชายอยากเป็นหญิงเรียกว่าเป็นตุ๊ดนะครับมีเยอะจำนวนเยอะขึ้นไหมครับ หรือหญิงอยากเป็นชายที่เป็นทอมนะครับ จำนวนเพิ่มมากขนาดไหน การกลายพันธุ์นี้จากพ่อแม่ไปสู่ลูกเลยนะครับถอดได้ ทีนี้ในโลกเรานะครับก็มีอาวุธชีวภาพคลังแสงมหาศาล มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สถานีนิวเคลียร์เยอะ ถ้าเกิดคลังแสงชีวภาพเกิดการระเบิดเชื้อโรคกระจายไปในอากาศ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์สถานีวิจัยนิวเคลียร์เกิดการระเบิดและรังสีจากในอวกาศการที่คนเรานะครับจะกลายเป็นคนที่ตายแบบไม่ตาย มีรังสีปนเปื้อน ขาดสติสัมปชัญญะมีสูง คนเราถ้าขาดสตินะครับก็เหมือนสัตว์ มุ่งอยู่คือการกิน เมื่อกินนะครับคน แบคทีเรียหรือไวรัสก็ต้องการอาหารที่มีคุณภาพในการเจริญพันธุ์เพื่อเผยแพร่กระจายไป ซอมบี้ก็เหมือนกันครับ ก็เลือกกิน คนที่เป็นเฟรชยังสดๆอยู่ยังไม่ตายหรือคนที่ไม่ปนเปื้อน เพื่อจะเจริญพันธุ์อาหารที่ดีในการเผยแพร่เชื้อ สหรัฐอเมริกาเองครับฟีมามีการสั่งโลงศพนะครับโลงศพเท่าที่เห็นมาบนเว็บนี่มีการพูดคือว่ามีประมาณยี่สิบล้านโลงนะครับในหนึ่งโลงนี้สามารถบรรจุคนได้สาม สามถึงห้าร่างฝรั่งถ้าคนไทยก็เยอะถามว่าถ้าเหตุการณ์พวกนี้มันไม่เกิดขึ้นจริงหรือมันไม่มีจริงแล้วนะครับ จะมีการสั่งซื้อโลงศพไปทำไมครับ เพราะอะไรครับเพราะเชื้อโรคเนี่ยนะครับ ที่ในร่างกายถ้าเกิดเผาปั๊บเนี่ยฟุ้งบรรยากาศกระจาย airborne กระจายลมพัดอีกจากอเมริกามาไทยจากไทยไปจีนจากจีนไป ทิเบต มองโกเลีย รัสเซีย หรือถ้าเกิดฝังใต้ดิน ฝนตกมาความชื้นมาปั๊บเชื้อโรคปนเปื้อนไปทานน้ำใต้ดินออกสู่ทะเล ขุดน้ำดินขึ้นมารับประทานขึ้นมากิน หรือออกเป็นฝนไปงั้นต้องหยุดยั้งการแพร่ของเชื้อโรคให้ได้โดยการ เอาศพที่ติดเชื้อต่างๆเหล่านี้นะครับที่ว่าซอมบี้นะครับมาใส่โลงศพเอายาฆ่าเชื้อโรยปิดฝาโลงให้สนิทแล้วซีลโดยรอบ แล้วคอยวันนอเวลานอที่ว่ามียามาแก้ไขมันรักษาได้ถึงจากการทำลายอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือเอาเข้าเตาเผานะครับแบบสมัยก่อนที่ซึ่งเตาเผาปลอดเชื้อฆ่าเชื้อได้ด้วย มิฉะนั้นแล้วนะครับเชื้อโรคต่างๆเนี่ยจะแพร่กระจายมหาศาลไปสู่มนุษย์สัตว์และพืช ทำให้ต้องมีการกำจัดก่อน ถ้าเหตุการณ์ไม่ใหญ่จริงๆเนี่ยจะมีการสั่งซื้อโลงศพขนาดนี้เตรียมพร้อมไว้เพื่ออะไรครับ นะนี่ข้อคิดนะครับทุกอย่างนะครับบน YouTube มีบน Google มีถ้าอยากรู้ท่าน search ดูนะครับ search ดูได้เลยนะครับ หนึ่งโลงศพ มีการเตรียมการนอกจากนี้นะครับจะบอกว่าอเมริกาอังกฤษรัสเซียฝรั่งเศสเยอรมันมีการซ้อมรบนะครับแบบคอบบ้าโกแต่เป็นการซ้อมปราบซอมบี้ปีนี้ปีที่หกแล้วครับ ถ้าจะบ้าก็บ้ากันระหว่างประเทศเยอะเยอะมหาศาลเลย เป็นปีที่หกแล้วมีการซ้อมรบปราบซอมบี้กันขึ้นมา ครับ นอกจากนี้นะครับเยอรมันสั่งปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ยี่สิบห้าแห่งทั่วประเทศ เยอรมันซื้อไฟฟ้าแพงจากเพื่อนบ้านเพราะเยอรมันทราบว่าถ้าเกิดวิบัติภัยแล้ว โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี้อย่างเร็วนะครับอย่างเร็วเนี่ย emergency shutdown นี่ใช้เวลาเจ็ดวัน เห็นญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับแพร่กระจายไปทั่วเพราะว่าญี่ปุ่นไม่สามารถหยุดการนะหยุดอันตรายของ นิวเคลียร์ได้ อากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลันครับ โอโซนรั่วทราบใช่ไหมครับ สารรั่วด้วยเช่นกันงั้น ยิ่งสูงยิ่งหนาว ก่อนพ้นชั้นบรรยากาศจากเปลือกโลกไปครับอากาศจะเย็นไปเรื่อยๆชั้นบรรยากาศเกิดการรั่วเกิดความเย็นฉับพลันครับจากสูงสูงเนี่ยห้าสิบกิโลเมตรหนึ่งร้อยกิโลเมตรห้าร้อยกิโลเมตรเนี่ยตกลงสู่โลกอย่างฉับพลัน นะครับเรือประมงหลายลำนะครับพบศพนะครับลูกเรือตายที่ออสเตรเลียตายด้วยความเย็นอย่างเฉียบพลันมาแล้วสามลำนะช้างแมมมอธตายเพราะอะไรครับ เหตุการณ์เหล่านี้ครับ และอย่างที่บอกไว้นะครับแผ่นดินไหวครับเกิดขึ้นมาแน่นอน นะครับ ดูเหมือนภาพยนตร์เอ๊ะอะไรสร้างก่อนอะไรจริงๆแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับโลกเราเกิดการขยายตัวขยายตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอขยายตัวเพิ่มปั๊บนะแผ่นดินมีการแตกแยกถล่มทลาย เพราะว่าเราได้รับคลื่นพลังงานไฟฟ้านะครับจากดวงอาทิตย์นะครับมาเข้าแกนกลางของโลก เหมือนเครื่องไมโครเวฟนะครับจุดตรงกลางก็ระเบิดมีการสั่นไหวด้วยโลกหมุนรอบตัวเองใช่ไหมครับมีการเหวี่ยงนะเหวี่ยงลาวาเหวี่ยงแมกมาออกมาข้างนอกทับถมเป็นชั้นชั้นชั้นไป นะครับหรือสึนามิครับ ทุกคนจะตั้งโจทย์ว่าเฮ้ยมันไม่เกิดหรอก เออเกิดก็ได้อาจจะไม่แรง ทำไมไม่ตั้งว่าถ้าเกิดมันเกิดแล้วถ้ามันแรงทำยังไงครับ นี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างของจริงที่ว่าความประมาทว่า สึนามิไม่น่าเกิดหรือเกิดก็ไม่น่าแรงไม่ใส่ใจ ภาพถ่ายจาก ซี ซี ที วี ที่ญี่ปุ่นนะครับของจริงเลยว่าพอเกิดเหตุการณ์ปั๊บคนที่ประมาทไม่เตรียมความพร้อมคิดว่ามันเล็กน้อยคิดว่าชิวๆเหมือนเดิม เหมือนเดิม น้ำเข้ามาแล้วความเร็วนี่เร็วมากนะครับเดี๋ยวภาพต่อไปถ้าจะสังเกตเสานะครับเสาไฟฟ้ากับเสาไฟฟ้าเนี่ยดูที่ว่าเสาไฟฟ้าสั่นกี่วินาทีเนี่ยคลื่นจะถึงตัวเราถ้าเราไม่ทราบล่วงหน้าก่อนเนิ่นๆเราไม่หนีไป เป็นภาพที่ไม่น่าดูนะครับเป็นภาพถ่ายของจริงนะครับสึนามิเข้ามาแล้วหนีไม่ได้ สึนามิตอนนี้จะมีสองอย่างนะครับจากทะเลกับ inland สึนามิจากน้ำจืด ดูเสาไฟนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณสิบห้าวินาทีครับ ความแรงของคลื่น พัดเข้ามานะครับ คนที่ไม่ทราบ หรือคนที่ทราบแล้วประมาทคิดว่าเหมือนเดิม คิดว่ากำแพงต้านอยู่คิดว่ามันคงไม่ใหญ่จริงหรอก ก็ไม่รอดจากการนี้ หลายๆท่านขับรถไม่ค่อยเปิดฟังข่าวสารการจราจรหรือข่าวฟังเพลงนะครับทำให้ไม่ทราบข่าวสารญี่ปุ่นก็มีครับ นะครับประมาท คลื่นมาด้านบนนะครับมันดูมารถวิ่งไปปั๊บเจอคลื่นปั๊บเพราะการที่ไม่ฟังครับพอเจอคลื่นเลี้ยวกลับมาถามว่าทันไหมครับไม่ทัน ทุกคนที่เห็นในภาพนะครับไม่ทันหมด เพราะความแรงมันเร็วมากเพราะทุกคน ที่สูญชีวิตไปนั้นส่วนมาก ที่ประมาทว่าไม่น่าแรง ไม่น่าเกิดขนาดนั้น ไม่ได้ตั้งโจทย์ว่าถ้ามันเกิดมาแล้วมันแรงเนี่ยจะทำอย่างไรจะแก้ไขอย่างไร เพราะตั้งโจทย์คนละโจทย์กัน นะครับ นี่ภาพเป็นภาพง่ายๆครับเป็นภาพ ภาพก่อนที่พายุไหมาจะเข้าพื้นที่กับหลังภาพเข้าพื้นที่เห็นความสูญเสียไหมครับ แตกต่างกันเยอะนะครับ ข้อมูลนี้ครับท่านสามารถหาได้นะครับบนเน็ตโดยโดยทั่วไปเลย นะครับ อันนี้คือ inland สึนามิ นะครับที่บอกว่าเอ๊ะ inland คืออะไรครับ คือเหตุการณ์เหล่านี้ครับฝนตกหนักนะครับน้ำท่วม ที่บอกว่าตกแล้วท่วมเลยตกแล้วท่วมเลย พอน้ำท่วมอำนาจการกัดเซาะที่สูงมากครับ ตรงนี้จะมีฉากนะครับเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่หนึ่งนะครับเทวรูปศักดิ์สิทธิ์มากไม่มีใครเชื่อว่าตรงนี้จะถูกน้ำพัดพังและเทวรูปรูปนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเคยช่วยคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่มีใครเชื่อว่า วัดนี้จะถูกพังไปด้วย เทวสถานนี้ถูกทำลายไปด้วยแต่ก็เกิดขึ้นมาแล้ว การเตรียมการล่วงหน้าการป้องกันล่วงหน้าคือการเตือนเพื่อบรรเทาความสูญเสีย คนเราส่วนมากจะเกิดการประมาท คิดว่าไม่รุนแรงเท่าที่ควร ครับการขยายตัวของเปลือกโลก ความแรงของพลังงานน้ำกัดเซาะ บ้านก่อนก่อนหลังนี้นะครับหลายๆหลังเนี่ยพังแล้วครับ แต่ด้านในใน น้ำไม่ถึงก็ไม่น่าถึงเราไม่น่าถึงเราไม่น่าถึงเราสุดท้ายไปหมดครับ เห็นที่รูปศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมือง ไม่มีใครเชื่อครับน้ำจะสูงขนาดนั้น และสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ละลายไปตามกระแสน้ำหมด ภัยจากน้ำอันตรายมากนะครับอันตรายมากกว่าภัยจากอื่นเยอะเลยครับ จากการระเบิด นี่มาดูต่อไปนะครับพอสึนามิอินแลนด์ปั๊บนะฮะก็จะมีถึงภูเขาไฟระเบิดนะครับ จุดที่น่ากลัวกันเลยครับ จริงๆแล้วคือจุดที่เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงนะครับไอตัวควันต่างๆที่ออกมาปั๊บเนี่ยความแรงการระเบิดครั้งแรกน่ากลัวที่สุดครับ นะฮะตัวนี้มันพุ่งเข้ามาปั๊บเราทุกคนตายง่ายๆ นี่คือตัวอย่างของจริงครับ ช่วงจุดพีค ที่การระเบิดก่อนการปะทุใหญ่
Something triggers a pyroclastic flow about ten times bigger than all that came before.
ก่อนเราจะไหลเหยียบ นะนะฮะ
Within moments, it overwhelms the valley.
นึกภาพฝุ่นที่มีความร้อนสูง พันองศาเซลเซียส ไล่เข้ามาครับ ทุกคนในภาพนี้นะครับเจ้าที่เกือบสี่สิบนายเสียชีวิตหมด นะครับสิ่งนี้ครับคืออันตรายของภูเขาไฟระเบิดที่น่ากลัวที่สุดตัวลาวานั้นไม่อันตรายเท่าไหร่ครับหนีได้ช้าดูหลบได้ แต่สิ่งนี้ครับที่ออกมาเนี่ยควันความ ร้อนสูง
By the time a T V camera in the village records this scene,
ออกจากปากปล่อง ไล่ตกมาเนี่ย ความร้อนสูงนั้นทำให้
Ace, Kachi, and forty-one others are dead.
คน ตาย นะครับถามว่าตายขนาดนั้นขนาดที่ว่าร่างกายบางคนอาจจะ หายเป็นประไดส์หายไปเลยนะครับอันตรายพวกนี้นะครับเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก นะครับซึ่งจะเกิดรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนอกจากนี้ครับ ทุกครั้งที่มีการระเบิดภูเขาไฟเนี่ยเห็นฟ้าผ่า ฟ้าแลบ ตรงบริเวณปากปล่องภูเขาไฟหรือที่ระเบิด แต่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศกับไฟฟ้าภาคพื้นดินใต้พื้นดินเข้าหากัน ไฟฟ้าเดินเกิดการ spark เกิดการระเบิดนะครับ ภูเขาไฟใกล้ๆบ้านเราก็มีครับนะครับอยู่ที่หมู่เกาะอันดามัน ถามว่าลูกนี้ไกลประเทศไทยก็ไม่ไกลครับเห็นไหมฮะนี่คือประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะครับไม่ไกลมากเลย ที่ภูเขาไฟมีสองอย่างครับมีทั่วๆไปเป็นปล่องสูงนะครับแบบภูเขาไฟฟูจิยาม่าที่ญี่ปุ่นกับ super volcano ครับ อันนี้อันตรายมากครับเนื่องจากว่าอยู่ใต้ดินครับไม่เป็นปล่องเราไม่เห็นเป็นที่ราบทั่วไปเป็นทะเลสาบทั่วไปเอ๊ะ นี่หรือคือภูเขาไฟ ถึงเรียกว่า super volcano ใหญ่ๆหนักๆนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังคือ Yellowstone นะครับที่ในภาพยนตร์ สองพันสิบสอง ก็มีอยู่นะครับ Yellowstone นี่คือเป็น super volcano นะ ครับ
It receives almost three.
ตรงนี้นะครับ ตัวแมกมาที่ก่อตัวเนี่ยก่อตัวอยู่ใต้พื้นดินลึกไปห้ากิโลเมตรสิบกิโลเมตร ความกว้างของแมกมาเห็นไหมครับใต้ดินนี่ลึกมากเลย ความกว้างประมาณห้าร้อยไมล์ความยาวประมาณเจ็ดร้อยไมล์ พอเกิดการระเบิดขึ้นมาปั๊บไอ้ตัวแคตาลิติกนะครับมันกระจายไปทั่วโลก สัตว์ต่างๆตายสูญพันธุ์ สถิติบอกว่าควันต่างๆเหล่านี้ครับหนาประมาณห้ากิโลเมตร ปกคลุมโลกนะครับเป็นเวลา หกถึงแปด เดือน หกถึงแปด เดือนที่ไม่มีแสงสว่างมาสู่โลกเลย ขาดแสงสว่างขาดความร้อนพืชสังเคราะห์แสงไม่ได้ก็ต้องล้มตายไป สัตว์ที่กินพืชก็ต้องล้มตายไป ถ้าเราไม่เก็บอาหารน้ำยาไว้ก่อนเนี่ยเราจะรอดปลอดภัยจากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ไหมครับ ซึ่งแน่นอนครับเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับที่จะรอดปลอดภัยอย่างอย่างง่ายๆ ทีนี้ super volcano หนึ่งลูกนะครับใกล้ๆประเทศไทยน่ากลัวมากครับตรงนี้คือดาโนโทบานะครับเป็นเกาะสุมาตรานะครับตรงนี้คือแนวบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวเกิดสึนามิมาทั้งสองครั้ง สี่เจ็ดและห้าห้าแถวนี้ไหวบ่อยมากท่านติดตามข่าวนะครับดาโนโทบาห่างจากกรุงเทพมหานครแค่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ลูกนี้นะครับ อาจจะเล็กกว่าเยลโลสโตนแต่ปรากฏว่าตอนระเบิดนั้นปล่อยเถ้าถ่านออกมามากกว่าเยลโลสโตนเกือบสองเท่า ความไกลของเถ้าถ่านดาโนโทบานะครับปลิวไปตกอาสามอินเดียหนาสิบหกเมตร ไปที่เมืองจีน เมืองจีนนะครับสองปันนาหนาประมาณเก้าเมตรประเทศไทยลาวเขมรพม่าระหว่างทางโดนหมดครับ แต่ในอดีต เจ็ดแสน ปีก่อน งั้นถ้าเกิดดาโนโทบาระเบิดมาปั๊บมีผลต่อกรุงเทพประเทศไทยแน่นอนครับ รัศมี ห้าพัน กิโลเมตรโดนเมฆหมอกปกคลุมหมดเลย นี่คือสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้น ผมเชื่อว่าในชีวิตเรานะครับ คงได้เห็นกัน ครับ ก็ต้องระวังตัวกันต่อไปนะครับ นี่มาดูต่อไปครับออกจากจากดาโนโทบาแล้วเนี่ย ภูเขาไฟแล้ว อุกกาบาตครับตกสู่โลกแน่นอนครับตอนนี้อุกกาบาตตกมหาศาลทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าว ถ้าตกในน้ำจะเกิดคลื่นยักษ์เรียกว่า tidal wave นะครับสูงกว่าสึนามิครับ เป็นหลักร้อยเมตรห้าร้อยเมตร นะครับ ถ้าเกิดตกแรงมากๆหรืออุกกาบาตลูกใหญ่มากโอกาสความสูงคลื่นถึง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรกิโลครึ่งก็มีเหมือนกันนะครับเราเคยทำได้ว่าถ้าอุกกาบาตนะครับขนาด รถ รถทัวร์ ตกใส่ประเทศไทยห่างจากเขตชายฝั่งห้าร้อย ห้าร้อยกิโลเนี่ยก็จะเกิดคลื่นสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรถึงประเทศไทยได้ ถ้าเกิดใกล้เข้ามากว่านั้นเนี่ยความสูงคลื่นจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนี่คือตัวอย่างความสูงคลื่นที่เกิดจากอุกกาบาตตกและมีผลเกิด tidal wave เข้ามาถล่มทวีปต่างๆซึ่งตอนนี้อเมริกาก็ห่วงว่า แอตแลนติกเนี่ยจะเกิดอุกกาบาตตก อุกกาบาตนะครับมีสองชนิดตอนนี้คือที่เป็นอุกกาบาตจริงๆนะครับเป็นหินในจักรวาลกับอะไรครับกับดาวเทียมซึ่งจะตกลงมา แล้วเผาไหม้ไม่หมด หมดจากอุกกาบาตแล้วใช่ไหมฮะโลกมีการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กโลกงั้นถ้าเกิดสนามแม่เหล็กโลกหายไปเนี่ย ความร้อนก็จะเข้าโลกได้นะครับ ถามว่า ความร้อนเขาจะเป็นแบบไหนครับ ความร้อนนะครับบางครั้งนะฮะพัดผ่านโลกที่ประมาณแสนองศาเซลเซียส สี่แสนบ้าง ห้าแสนบ้าง หรือ หนึ่งพัน หรือ ห้าพัน บ้าง ความร้อนเหล่านี้ครับถ้าเกิดหลุดรอดเข้ามาแล้วเนี่ยมีผล ในการเผาไหม้แน่นอน อุณหภูมิไม่ต้องสูงมากครับแค่ห้าสิบองศาเซลเซียสแต่ถ้าเกิดพัดผ่านมาด้วยความเร็วสูง ความต่างศักย์ระหว่างอุณหภูมิในห้องนี้ ยี่สิบแปดองศากับภายนอกห้าสิบองศาที่สามารถเกิดการระเบิดได้ทันทีเพราะความดันอากาศไม่เท่ากัน นี่แค่ความร้อนเข้าโลกนะครับ ไม่ได้พูดถึงเปลวไฟที่เป็นพลาสมาพ่นมาเผาไหม้ดาวอังคารหรือที่เกิดมานี่แค่ความร้อน ขนาดความร้อนก็ยังมากมายขนาดนี้ สิ่งแปลกๆครับ น้ำทะเลสาบนะที่ทวีปอเมริกากลายเป็นน้ำแข็ง ลมพัดรุนแรงมากเกล็ดน้ำแข็งออกมาท่วมเรือนบ้านเรือนราษฎรนะครับเป็นน้ำในทะเลสาบนะครับพัดมานะครับเกล็ดเป็นลิ่มๆเหมือนปากกาครับ ทิ่มแทงคนได้ นึกภาพว่าถ้าเกิดเราไม่สบาย ครับไม่สบายเป็นลมล้มลงแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น นะครับอะไรจะเกิดขึ้น นะครับอันตรายมหาศาลแน่นอน สักพักหนึ่งนะครับบ้านหลังนี้ก็ถูก พังไป ใหม่ๆสนุกครับมาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปกันแน่นอน สนุกสนานแต่พอให้หลังปั๊บนี่ก็มีปัญหาขึ้นมาแล้วก็ หนีครับ บ้านบ้านพังหมดเลยนะครับ สิ่งที่ท่านไม่เห็น ที่ท่านไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่มี ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนแล้วเกิดขึ้น เราไม่ได้ดูข่าวเท่านั้นเอง ถ้าเราดูข่าวนะครับเราก็จะทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรบ้างเพราะเราไม่ได้ดูข่าวงั้นอย่าประมาทสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเกิดเกิดขึ้นแล้วและกำลังเกิดขึ้นรุนแรงขึ้นต่อไปต่อต่อไปด้วยนั้นต้องระวังนะครับนี่คือภาพตัวอย่างจากของจริงนะครับจากของจริงที่เจ้าของบ้านถ่ายคลิปเก็บไว้ได้นะครับ เป็นภาพแบบนี้ นี่มาต่อไปนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นมาแล้วเราศึกษาหรือเปล่า พายุสนามแม่เหล็ก นะครับซึ่งพัดผ่านโลกจากดวงอาทิตย์มาถ้าเกิดสนามแม่เหล็กอ่อนลงปั๊บ สนามนี้สามารถพัดเข้ามาในโลกได้ครับ ทำให้การสื่อสารต่างๆพังเหมือนกันนะครับนี่ก็ตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งต่างชาติเอามาทำใช้ชื่อว่า Polar Storm โอกาสที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์นั้นเข้าขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้หรือหรือเข้า จุดใดจุดหนึ่งของโลกก็ได้ครับเมื่อเข้ามาแล้วทำไมครับ ไหลผ่านร่างกายคนเราไหลผ่านร่างกายสิ่งต่างๆนานามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลนะครับมีผลทำให้ สิ่งต่างๆเกิดการเปลี่ยนแปลงไปนี่คือตัวอย่างว่าถ้าท่านทราบล่วงหน้าทำยังไง ครับระหว่างคนที่เป็นกับคนที่ไม่เป็น รถ เรือ อุปกรณ์ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือต่างๆต้องถอดปลั๊กต้องปิด turn off หมด นะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับเอาแบตเตอรี่ออกยิ่งดีครับ เห็นแสงสีแปลกๆเตรียมตัวระวังตัว Turn the car off ดับเครื่อง เป็นตรรกะ ของความเป็นจริงนะครับอันนี้สร้างจากตรรกะความเป็นจริงนะครับไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อหรือเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับและเกิดหลายครั้งแล้วเครื่องบินตกเครื่องบินออกนอกทิศทางก็เกิดจากเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเพียงแต่ว่าการหนังสือสาธารณะนั้นเขาบอกอาจจะไม่หมดหรือไม่หมดไม่จริงนะครับ เดี๋ยวตอนสองจบแค่นี้ก่อนนะครับจะขึ้นตอนสามเรื่องรังสีจากญี่ปุ่นครับ